เอ้า คือว่าเขียวมิ้นท์
ตั้งใจใส่ทั้งหมอลำเสนอแต่ละเรื่องบ่มีซ้ำแต่ละปี
ฝ้าแบบ ฝ้าแบบกระโปรงนักเรียนเป็นฝ้าแบบ
แบบเจ้าใส่มื้อวานมื้อก่อนนี่ เห็นบ่ ชุดนั้นบ่ ชุดเขียวฟ้า ทำหน้าที่แล้วค่ะ ซ้อมมาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะนะคะ มาดูแลแฟนนะเนาะ อืม อีสนม อ่า เป่าแล้วแล้ว เป่าแล้วแล้วก็ไปใส่ถุงไว้นะคะ เออ ก็ไปเบิ่งชุดแล้ว ล่าสุดไปเบิ่งชุดแล้ว อืม อืม เบิ่งชุดแล้ว คือสิเป็นผีบังคักแท้
สิได้ไปหาชุดให้มันเป็นสีนี้
เอากระสุดเจ้าใส่มื้อนั่นดิ มื้อวานมื้อก่อนนี่ดิ
ไม่อันนี้มันออกแบบฟ้าดิ
ไม่คือกัน สีคือกันนั่นล่ะ
หรอ
ข้อยเห็นนั่นลูกบ้านเอามาเทียบใส่กันอยู่
บอก
เออ อหลี
มันเป็นมันเป็นสีแบบ คล้ายกันอยู่เลยเนาะ
คือกันเลย ใส่ได้อยู่
ไม่เวลาเวลาจะไปงานคือต้องคือต้องไปบอกเยบี้แล้วก็สต็อกชุดไว้
อืม
เก็บชุดไว้ ชุดนี้คือของแอนเดอร์
อย่าเว้าเล่นเว้าหัว
อ่า
ของแอนเดอร์สิแหม
เถอะเนี่ย
อ่า
มันก็สิแบบ
อย่าสมัวเตาเล่นเสด็จแม่สิโมโห
เขาก็สิได้เอาไป งานเลย
พระมเหสีพะยะ
แล้วแล้วข่อยสิบ่ให้ผู้อื่นแต่ว่าคันบอกเราเราก็เฮ็ดให้ได้อยู่
แม่น้องบุงาคนนี้ละคือจอมวางแผนเสื้อ
เฮ็ดให้
อืม
ว่านางต้องทำได้
ใหม่เลย มือเดียว
เว้าเรื่องการยุยงส่งเสริมยอไอ้ผัวกับเมียป๋ากันนี่เป็นจอมพยอเลยพะยะค่ะ
อ๋อ
นี่เมื่อวานนี่บ้านสามปีคุ้มโรงเรียนผัวเมียกันปากันสองคู่กะย้อนพี่สาวมอมฉันนี่ละพะยะค่ะ
บอสคุณชา <chuckles> น่ะชโยนะก็พู
มื้อนี้บ่อยากบ่อยากติดคน
ด เกินไป เอาก็สิมาไงแต่นม
ประเทศยูเครนกับรัสเซียเจรจาบ่ทันลงตัวนี่ก็ย้อนนางนี่
ให้จังไหนก็ได้ติเดี๋ยวนี้ บ่อยากติดคนตายก็บ่ติดได้ติ ฮะ
มันเป็นตาเบิ่งบ่หั้นคันบ่ติด
บ่แล้ว
<laughs> มันก็ต้องติด <laughs> สละ
<chuckles> น้องสายโตเว้า
โต เว้าให้ทาง
เบปากพร้อมไหมพี่ละเบปากพร้อม
มเหสีเขมิกา
<laughs> เออ
อย่าตกใจในเรื่องนี้
มีทางแก้บ่สิ
แก้ยา
แนวเรื่องสัวลายหมายเลขหนึ่งคือบุหงา
ของฝากก็เต็มอยู่เต็มเรือนอยู่กินก็บ่ทันเสียเบิด ทั้งเอาไปให้ยามทั้งคือแบบมันไม่มีคือได้แวะแค่บ้านอาบน้ำแล้วก็ไปจั่งซี้แหม
อืม
ขนมจั่งซี้ก็จักสิเอาไปให้ไผ
เด็กน้อยเด้จอด
ล่าสุดเขาเจ้าส่งบักทุเรียนมาลังห ลังใหญ่นี่สองลัง
เออ
แต่ว่าแม่ข้อยน่ะบ่อยู่ตอนนี้
เอาเฮ็ดได้สิได้กิน
จ้ะ
บ่แม่นมันสิได้กวนบ่
บ่เอาไปขายฉันสิไปเอาไปขาย
เอาไปขาย
แล้วฉันจะเอาไปขายตลาดดอก <laughs> ก็เอาใส่บาทนั่นเด้ใส่เป็นหน่วยเลย
บัดนี้เรือนอั่นเรือนหลังที่อยู่อั่นขยะหลายกว่าซุหลังเลยเดะ
เออ
เพราะว่ามันได้เก็บถิ้มแหม
เออ ของฝากหลาย
แต่ว่าแบบบ่ได้บ่ได้ว่าพี่น้องที่เอามาฝากเดะเพิ่นก็ตั้งใจเอามาฝาก
เออ แม่น
แต่เราอะกินบ่ทัน
ก็บ่ทันมาหลายโพด
เฮ้ยอีเท่าเท่าดอกท่านตะวันยังไงมาเศร้าอยู่มา
มีหลักฐาน
ฮะ
เศร้าเนี่ยมันเอาแท้
ไม่เรีย
ได้ยินว่าเขาบอกกันว่าจังไหนมา
เอากินได้เดียว
เขาวางแผนกันว่าจังไหนวะเฮ้ย
เสี่ยงไว้บ่
เอาแอนชวน
แล้ว
แม่นบ่บอกเจ้า
กินน่ะแอ
แล้ว
ก็เอา
นชวนกิน
แจกให้อีโมดแจกให้แม่แดงแจก
อยู่แล้ว
ชวนกินอันนี้ให้อะ
คอนวอย
เพราะไม่เห็นสีเลย
แล้วว่ากินเนี่ยแล้วว่าเราปวด
อืม
จบคำตัดก่อนเรื่องนี้พระองค์ไว้วางใจ
เก็บ
แม่นกอุงาและก็อมาตย์ชโยคนนี้ได้เลยเลยนะ
เก็บของ ดูแล ของฝากของต้อน ฝากมาให้ข้อยก็ได้เด้อ อืม ซ้อเลากินบ่ทันก็มาฝากข้อย อื้อ ข้อยสิมาแจกเด็กน้อยกินในวงล่ะบักหลายหนึ่ง
มาบัดนี้
มาหยัง
ข้อยสิสัมภาษณ์เจ้าตัว
อ้าว บ่ทันแต่งหน้าอยู่ แต่งหน้าก่อนแหน่แล้วจั่งมาสัมภาษณ์
เอาซั้นก็แต่งนี่ ให้พิธีแต่งให้ก็ได้ตัว
โอ๊ย อืม
ได้กัน
ห้างบ่
อือ แต่ง
เต่าเขียดยังรู้ พี่ที่เด็กเท่าใดแล้วคนน่ะติดตาม เมื่อนิดๆนี่ล่ะ เฮ้ยมือนิดนิด กระแสมันมาแห้งเด้ สายจอบ หัวได้หัวขวดยังบาดได้หัวขวดยัง
เราได้เปรียบญ้อนว่าเรามีกล้องนะตัวใหญ่นะ
ขอได้ชะเป็น
รูปคมชัดแจ๋ว
มันก็เลยเป็นตาเบิ่งนะ
วางใจผมสอนแขนซ่อนแขนตาม
เอากล้องน้อยก็เป็นตาเบิ่งเลยล่ะนี่
ฮะ
นาที
กล้องน้อยก็เป็นตา
มีสติใจใจ
เจ๊เจ๊ต้องออกกล้องแล้ว
เออ
มันยา
บ่บ่
ไม่ออกใส่คน
ฉันว่ามันขี้คร้านถือขี้คร้านจับมันใหญ่หลาย
เปิดได้ไล่
ไม่
ขี้คร้าน
ได้แล้ว
เอที่เริ่ม
รักษาเนาะ
เปิดไล่ได้ได้หรอ
ต้น ผมสิคอยทำตามหนึ่งสองสาม
ทายหลายๆนี่จะสิได้ลงมือใด
สี่ สี่คนเฮาสี่หัวจิตพี่ป้างต้องฟังพาเอา
อ่า
เอาไว้ล้าชา
แต่กี้แต่กี้ข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เจ้าสั่งมันเปิดเบื่อให้พระองค์หลงเชื่อ
แต่ว่าข้อยก็ พอคนมันถ่าย ซ้ำซ้ำดู๋ดู๋กันแล้ว
ขับไล่มันออกจากห้อง
อยู่อยู่สาวน้อยนี่
นครหลวง
ลงรถปึ๊บ
อยู่เลย
ส่องกันจั่งซี้เลยเดะ
อ้าวมา คือกันนั่นล่ะ อยู่นี่ก็เริ่มเป็นคือกันแล้ว
เข้ามา
ถ้าหัวหน้า
คันคันเจ้าบ่ปวดแขนข้อยก็พร้อม
จัดการตามแผนเลยพะยะค่ะ
เลาปวดอะ ก็แขนสร้างมาเฮ็ดงานเนาะ เออ ได้งาน อาแต่งหน้าแล้วแหม โอ๊ย เขาจะจบฉากแรกแล้ว
ก็แล้วแล้วนี่แม่
โอ้
เธอก็จะบอกให้ฉันหัวอะไรฉันก็มันเธอบอกให้มันฉันติดตามแม่
โอ้ เมื่อยเนาะ
เอาเว้าต่อบัดนี้ อั่น
อิหยัง
อั่น มักมักมักกันแล้วบัดนี เฮียนไหนคบกันเลยติ
ก็คบกันตัวมักกันแล้วก็คบกันเลยตั่ว สิเฮ็ดจั่งใดคันบ่คบกัน
เอามาศึกษากัน
เอ้า ก็คบกันแล้วก็ค่อยศึกษาไง
แต่เขาดูดูเป็นเหมือนเป็นน่าจะเป็นคนใจเย็นเหมือนกันน่ารักเหมือนกันเนาะ
ใจเย็นอิหยัง
แต่เครียดไงบ่
ใจร้อนกะด้อ ที่สุด
อุ้ยทำไมตัวเองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บ่
เออ
เอิญเอิญกันวางไหนเอิญกันวางไหน
โอ๊ย ก็เขาเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> แม่นหยัง แม่นหยัง
เอิญเอิญเขาเจะคล้าของก็สิแต่
เออ สิเอิ้นจั่งใดซั้นน่ะ เธอ ฉัน ทั้งนี้ก็กูมึงอยู่คันสูน
บ่
เออ
เคยสวนให้กันแห้งๆว่าแบบ
มี มีอยู่ บอกเลิกกันร้อยเทื่อแล้วก็บ่เลิก
เป็นอย่างความผูกพันทำไม
ความรักเนาะ
เขาคือคนที่เข้าใจ
ก็คิดว่าเข้าใจก็เข้าใจ
คือคนที่ใช่ในเวลานี้
คันคิดว่าเข้าใจก็เข้าใจ คิดว่าบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ
เอาเจ้าเป็นคน
เอ้า ก็คิดบวก
เจ้าเป็นคนชิวๆอยู่ในชีวิตเจ้า
เออ เขาร้อน เขาร้อนแล้วเราก็ต้องเย็น เออ ถ้าไปร้อนใส่กันมันก็ลุกบึ้ม ๆ ขึ้นตั่วเนาะ เออ เรารู้ว่าเขางอนแล้วเราก็เป็นฝ่ายง้อ
เออ
เออ คันรู้จักว่าเขา อั่น เครียดนิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้ เราก็เริ่มสิ เออ
อายุเท่าไหร่แล้ว
หางอนเขา
เขาอายุเท่าไหร่ น้องอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่แหละ เขาก็ โอ๊ย จักสิมาสอเฮ็ดหยัง
เอ้า
เพื่ออิหยัง เออ
ถ้าเจ้าก็ยังสอข่อยได้
โอ๊ย เออ กะ
ข้อยก็อยากรู้ซื่อๆ
สิมาอยากรู้เฮ็ดอิหยัง
เดี๋ยวต่อไปข้อยก็สิสอนแม่นมอ่านแป๊บหนึ่ง
อ้อแม่ แม่นมอาจมันหลายคนมัน
อล่างมาหอดพิธีเถอะเบิ่ง
มันตอบบ่ได้ดอก อีอาจมันหลายคน
แล้วจมอยู่เด้อั่น
จ่มว่าหยัง
คุณลุงว่าเอ้ยเว้าแต่โทรศัพท์พุ่นว่ะ
เออ คุย อาจมันหลายคน
เฮาก็สวยเนาะ
เออ มีหลายคน ส่วนมากสิแม่นเกย์น้อยแถวมอแถวหยัง
ซอก็เคยเห็นแล้วว่า อันน้องๆเคยเข้ามา
เอาบ่ เออติ
เป็นผู้จังใด
เอาบ่
ต้องให้ซอรีวิว
อ๋อ ติ น่ารักบ่
มานอนนำกัน มานอนเฝ้ากัน
อยู่เนี่ย เอาคันว่ามานอนเฝ้ามานอนเราเฝ้าหลายเดะ คนใดอะนะ
หลายคน
อ๋อ
บ่ซ้ำหน้า
อาจ
ก็รับแขกเนาะ
เอาอีก
แม่นมเป็นคนใจกว้าง
อ๋อ ใจกว้างเนาะ อ๋อ
ก็บ่รู้ว่าเพื่อนหรือว่าคนรู้ใจล่ะ แต่เขาก็ใช้ว่าใช้ว่าคำคนคุยอะเนาะ เราแบบเรายังไม่ได้แบบมีสถานะอะไรกับใครอย่างนี้แหมแล้วก็สามารถคุยได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา
เหรอ
ถูกไหม
ก็ถูกอยู่ล่ะ
ในช่วงในช่วงที่มันยังไม่แบบชัดเจนมันก็ยังแบบ อ่า ก็ยังคุยได้
ติอาจ บ่ชัดเจนติ
แม่น
บ่ เป็นหยังคือบ่ชัดเ
มันหลายคน
อ๋อมันหลายคนเลยบ่รู้ว่าสิชัดเจนกับไผจั่งซี้
แม่น
เลือกได้เนาะสวยเลือกได้จั่งซี้บ่
ฮะ
สวยเลือกได้จั่งซี้บ่อ๋อ
<laughs> บอแมนก็คือว่าเฮาอยู่ในจุดเนี่ย
อา
ที่ที่เราต้องดูแลพี่บอยอย่างเงี้ย เหมือนเราต้องแบบ
มันจะมี
มันต้องเสียสละ
อ่า
อา
คือมันไม่ไม่ควรที่จะมีแฟนด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งละถ้ามีแล้วเราจะต้องมีเวลาให้เขา แต่ในเมื่อเราไม่มีเวลาให้เขาอ่ะ เราก็ต้องยอมสละในในส่วนของคำว่าแฟนออก
อา
แต่ก็จะเป็นแค่อ่ารุ่นน้องเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ย อย่างนี้
เออบางเทื่อก็คิดคือกันเดะ
คุยพอให้กำลังใจกันได้ในแต่ละวันแค่นั้นตัวเองทำอะไรอยู่กินข้าวยังโอ๊ย
อา
แต่คือจะให้เป็นสถ
เอา แบบ
แต่จะจะสถานะเป็นแฟนอ่ะเป็นไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะหน้าที่เราคือแบบว่าต้องดูแลพี่บอยแล้วแบบตื่นสามารถคือขับรถแหมตกแรงมากแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขากับบ่มีเวลาให้เขา
อา
เหมือนเราต้องพร้อมตลอด
ฉะนั้นเราเราแบบ เราให้เขาอ่ะ ไปเจอคนที่อ่าดีและพร้อมที่จะคอย support เขาแบบ อันนี้ดีกว่า เราก็ต้องอยู่เป็นโสดต่อไป เพราะหนึ่งแหละถ้าสมมติว่าถ้า
คือเราก็รู้ตัวเองแหละว่าเป็นยังไง
ความสุขที่แท้จริงคือการได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขจั่งซี้บ่
ใช่
อ๋อ
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ก็สิเป็น feel แบบให้กำลังใจกันทำอะไรอยู่พี่กินข้าวหรือยังสิบอกแล้วก็แบบว่า
ได้แล้ว
วันนี้มาไหมนี่อยู่ใกล้ๆ
อ่ะ
<laughs> เออ
แต่ส่วนมากสิเป็นอัน
เปิดห้องไว้หรือยังจะไปหาจั่งซี้บ่
น้องชายจะเป็นน้อง feel น้องชายเขาจะมาปรึกษาเรามากกว่า เขาจะเห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่
<laughs> เออ
แม่นบ่
อุ้ยแบบนี้ก็ดีนะรับบทเป็นที่ปรึกษา
เออบ่ว่ะ
รับบทเป็นที่ปรึกษาแล้วก็จะมีคนแบบคือน้องๆไว้ใจไง
อา
มันก็ทำให้ทำให้เราดูเอ้ยเรากับเราเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากความหวังดีแหม
อาอา
แต่ว่าส่วนมากแล้วอ่ะ
ส่วนมากแล้วไม่กินไม่เป็นอย่างที่พูด
<laughs>
ใช่ไหม
คือแม่นมจะเป็นคนที่กลัวเรื่องความรัก
เพราะว่าเคยอกหักเหรอ
ไม่
เพราะว่า
กลัวเขามาหลอกตัวเองอืม
อ๋อบ่
ไม่อยาก
โอ้ฟีลกะเทยเฒ่าย้านเด็กน้อยมาหลอกมาต้มซี้บ่บ่
คือ คือเคยเห็น เคยเห็นหลาย ๆ คนบอกว่า
อา
ถ้ามีความรักปุ๊บกับพีดกันมาเนี่ยพีดกันแล้วก็ทะเลาะกัน
อา
มันติวนอยู่ลูปนี่แหมเราเฮาเลยบ่อยากมี
อืม
เฮาอยากเข้าคือตลอดว่า ถ้ามีน่ะ ขอให้แบบเป็นรักจริง แล้วก็แบบ
แต่งเลยจั่งซี้บ่
คือ
ให้เขาเข้าใจเราและใจเย็นได้มาก
เออ คือบ่แม่นแบบว่า ผู้นี้กับอันของกู
เออ
ผู้นี้กับกูก็ฮักแล้ว ผู้นี้กูก็ไม่ใช่ห่วงโซ่อาหารแหมเข้าใจไหม
เออ อ๋อวงเวียนชีวิตบ่
เออบ่อยากเป็นชีวิต
<laughs> เออ
ไปเลี้ยงเจ้าเหรอเด้เรามาให้ในจบ
อิหยังอ้าวจบแล้วเดะนี่
เราไปเลี้ยงเจ้าแล้ว
ไม่บางครั้งห่าลางเที่ยก็ผิดกันอยู่ทะเลาะกันดู๋อยู่ ก็ส่วนทะเลาะบ่ล่ะก็บางครั้งก็ทะเลาะดู๋ห่าลางเที่ยก็จนว่าเออกูบ่สมควรสิมีไผบ่วะกูอยู่แบบนี้เออกูอยู่แบบว่าเฮ็ดอาชีพแบบนี้อยู่อย่างงี้บ่สมควรสิมีไผวะ
แต่ แต่ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขไหมกินนู่นกินนี่ด้วยกัน
อา ใช่แต่บางครั้งมันก็ต้องมีแบบว่าอ่ามีคนคอยเวลาเราเว้านั่นเว้านี่นำจั่งซี้นะบางครั้งก็ต้องการกำลังใจเราก็เฮ็ดงานมันก็เมื่อยแต่ว่าขอแค่เขารับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็อ่าคล้ายๆว่าเรานี่มันบ่มีเวลาอยู่แล้วแม่นบ่อาชีพศิลปินนี่นอนกลางวันกลางคืนเฮ็ดงานอยู่แล้วเออถ้าเขาแยกแยะได้รับอ่าตรงนี้ได้ก็คือคบกันก็จนว่าได้อยู่มาสามปีพู้นล่ะไปที่แรกผิดกันดู๋คือหยังนี่
บอก
เออผิดกันดู๋จั่งซี้
มามามาน้ำดูวะมาเห็นงานน้ำดูวะ
ก็บางครั้งคันไปเล่นใกล้ๆจั่งซี้นะก็มาถ้าไปเล่นใกล้ๆก็มาแล้วก็ไปรับจั่งซี้ก็ทำงานจั่งซี้ก็ว่าคันเราว่าบ่ต้องมาดอกมันเมื่อยสิก็เครียด
เกลียดแล้วเนาะ
เออ เอ้า
แต่เขาอยากมาไหม
เอาก็เราเห็นว่าเขาเมื่อยเขาก็เฮ็ดงานคือกันจั่งซี้แหมเขาสิมาเฝ้าอิหยังจั่งซี้นะ
อ๋อทำงานแล้วใช่ไหม
เออเขาก็ทำงานแล้วเขามาอย่างงี้เขาก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วเปล่าจะมาเฮ็ดหยังสิมาเฮ็ดหยังมาก็มานั่งซื่อซื่อบ่ได้เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ
ฟิวเป็นห่วง
มากมาย
ต่างต่างจากแม่นุ่มเลย
เออ
คือคืออาจจะเป็นแบบว่า เป็นคนสันโดษแหมสมมติว่ามันจะมีคนมาจีบเยอะนะ
อา
แต่บัดที่นี่เขาสิเป็นแบบว่า บ้างานแหมเข้าใจบ่เฮ็ดแต่งานแต่งาน
อ๋อ อา
พอเฮ็ดแต่งานเสร็จปุ๊บ
คือเจ้าภาพอันที่สิมาจ้างใจเกินร้อยนั่นบ่
ได้เก่าอยู่
แม่นบ่
หน่อย
เออนั่น
พอเฮ็ดงานเสร็จปุ๊บ
อาเขินแล้วเขินแล้วล่าสุดอะเขินแล้ว
อ่าฟังเด้อพอเหตุงานเสร็จปุ๊บเขาก็สิบอกว่าทำไมเงียบจังไม่สนใจแล้วหรอจังสิแหมมันสิเป็นผู้ใดกสิมาวางสิ
เออ เอออา อันนั้นอันนั้นคือเขาไม่เข้าใจไง
เอาไป เสร็จปุ๊บเขาก็จะหายไปเองเออ
อา
มันเป็นวิธีการที่คัดกรองคนออกไปจากแบบเราอย่างเงี้ย
อา
เออ
ทีนี้พอเขาเห็นงานปุ๊บมันก็เลยลืมวิธีการที่จะทำให้เราหายเหนื่อยอ่ะ
อา
เห็นผลงาน
อาไปแล้วแต่ฉันว่ามันก็มีความสุขนะนานๆทีนานๆทีมาเจอกันนานๆทีมาเจอกันแล้วก็แบบว่าอ่า
เนี่ย
มาเจอกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันก็นอนจับมือกันแบ๊วๆจั่งซี้ก็มีความสุข
บอมันเมีย
นาใครนาใครใกล้จะหอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ
เรียกว่าที่ล่างนะ
การยังงานคือเก่าอยู่
ก็จบคลิปหยังนี่ต้องตั้งชื่อคลิปว่าอิหยังนี่
อยากเปิดใจบ่จอใจ
เจาะใจ เจาะใจบ่หรือจะเออตั้งไว้ขากูนี่ล่ะ
เออยืมเนี่ย
โอ้
ขอยังอ่ะ
จะถีเธอ
เมื่อยเนาะ โอ๊ยไปแล้วพี่น้องแจ๊กกี้ไปแต่งหน้าก่อน
เดี๋ยวเราจะ อ่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ชมเรื่อยๆนะครับ
อิหยังบ่เป็นหยัง
จอใจ จอใจ
<laughs> โอ๊ยสิมาเจาะใจอิหยัง
จอใจแจ็คกี้
ก็ รอก็เจ้า
เอาแบบนี้มันก็น่ารัก